สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังขับรถข้ามสะพานนะคะที่เป็นสะพานข้ามทะเลสาบที่ยาวที่สุดในรัฐหลุยเซียนานะคะ สะพานนี้นะคะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Pontchartrain สะพานนี้มีระยะทางยาวประมาณ 39 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาขับรถเฉลี่ยประมาณ 25 นาทีค่ะ ทุกๆ ครั้งที่ Risa นั่งรถข้ามสะพานนี้นะคะ จะมีความกลัวมาก เพราะว่ามีระยะทางที่ยาว แล้วก็มองไปทางไหนก็จะมีแต่น้ำทะเล มันน่ากลัวจริงๆค่ะ แต่ถนนบนสะพานนี้นะคะ ก็จะเป็น 4 เลนนะคะ แต่ยังไงก็มีความกังวลและก็กลัวอยู่ดีค่ะ สะพานนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐหลุยเซียนานะคะ เป็นสะพานที่เชื่อมจากใต้สู่เหนือของรัฐหลุยเซียนานั่นเองค่ะ คือทุกๆ ครั้งที่ Risa จะต้องเข้าไปในเมืองนิวออร์ลีนนะคะ จะต้องข้ามสะพานนี้ทุกครั้งค่ะ และก็กลัวทุกครั้งเช่นเดิม และทุกๆวันที่สามีไปทำงานนะคะ เขาจะต้องขับรถข้ามสะพานนี้ทุกๆ ครั้ง และเราก็จะเป็นกังวลตลอดเลย โดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ คือหมอกจะปกคลุม มันจะมองไม่ค่อยจะเห็นถนนนะคะ และอีกอย่างคือเวลาที่ฝนกำลังจะตกนะ เหมือนตอนนี้มันจะน่ากลัวมากค่ะ มองไปรอบๆนะคะ มองไปข้างๆมีแต่น้ำ ซึ่งน้ำขึ้นสูงมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้พายุเข้านะคะ ฝนตกทุกวัน